วันนี้ยายกรจะพาเพื่อนๆเข้าสวน เก็บผักนะคะ พี่น้องเห็นปะค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องถอนนะคะ แล้วก็ให้ต้นน้อยเขาใหญ่ต่อไปนะคะ ต้นไหนที่มันเป็นสาวอย่างนี้เราต้องเอาออกเลยนะคะ เนี่ย นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ที่นี้ก็ตัดตัดนะคะ เด็ดเลยพี่น้อง นี่ ติดอ่อนเอาไว้เก็บทีหลัง ที่มันยังน้อยอยู่น่ะเนาะ อืม ถอนได้หมดแล้วพี่น้อง สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลยเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ต้นผักกาดกระจรผสมพร้อมค่ะ โอ้ยน่ากินมากเพื่อนๆ อ่อนๆจากสวนเลยน่ากินมากเลยนะคะ กดได้จังสี่เลยพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ เบบี้ผักกาดค่ะ นี่ ค่ะ ผักกาดหินต่อค่ะพี่น้อง มีรสชาติพอดีพอดีค่ะ รสชาติพอดีกินเลยนะคะ อ่าอ่า ไป บรรยากาศดี นะคะ มีลม อ่อนๆ ลมเย็นสบาย อ่ะ อืม น้อง พอแล้วค่ะ เต็มกระถางเลย สำนีกับพ่อกินเราพี่น้อง สุดยอด เราไปเก็บ สลัดตัวหนึ่งอีกนะคะ อีกตัวนั้นก็อร่อย ไปเก็บตัวอื่นต่อไปจ้า โอ้พี่น้อง ต้องถอนออกถ้ามันถี่เกินไปนะคะ เพื่อให้ผักกาดหายใจได้ด้วยนะ ให้สลัดหายใจได้ค่ะ อันนี้ถี่มาก เอาไป นี่ค่ะ กรอบกรอบพี่น้อง กรอบมากเลยนะคะ สลัดตัวนี้ยี่ก่อนบ่รู้จักชื่อมันเลยค่ะ แต่ว่ามันชื่อว่าสลัดอีหยังบุนี่ ค่ะ เอาออกให้ สลัดพร้อมที่แห้ง พอแล้วค่ะ แค่นี้นะคะอุ๊บ เนี่ย เดี๋ยวยายกรจะ ตัดหากเขาออก ไปทับปุ๋ยคอมโพสต์ต่อไปเนาะ เดี๋ยวเก็บสลัดแล้วสิไป พาพี่น้องไปตัดต้นตำแยเนาะค่ะ ต้นตำแย เอาไป ใส่กระถางปลูกผักต่อไปนะคะ นี่ค่ะพี่น้องตัดเอาเลย ประมาณนี้ค่ะ อ่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ตัดต้นตำแยนะคะไปลองกระถาง ปลูก นะคะเพราะว่าต้นตำแยเป็นปุ๋ยชั้นดีนะคะ แต่เอายากหน่อยนะเพราะว่า โดนตรงไหนก็คันนะ เนี่ย เรียกเอาเฉพาะต้นตำแยเนี่ยมันอยู่ในนี้เยอะแยะเลยพี่น้อง อืม โอ้ยก่อนคือพวกเขาใช่เนาะ อืมอืม เอายากหน่อยนะคะ ก็เหรอบ่ อืม อ่ะ พอแล้วพี่น้อง เพราะว่ามัน อุ้ยนี่สิ่งที่เรามาเอา อุ้ย ต้องระวังนะเขาคันอุ้ย ไป ยายกรได้อย่างนี้แล้วยายกรจะสับนะคะ เอาจอบเอาเสียมสับสับให้ละเอียดนะคะแล้วก็รองก้นถัง นะคะรองก้นถังเสร็จแล้วก็ดินถม ปลูกเลยนะคะ ถังก็ไม่ต้องเจาะรูนะ เออเวลาให้น้ำก็ไม่ต้องให้เยอะ นะคะแล้วตัวนี้เปื่อยเป็นปุ๋ยชั้นดีให้กับผักของเรานะคะ อ่ะไปดูตอนที่ยายกร สับแล้วก็ใส่ดินกันค่ะ ไปค่ะ ใส่มาก็มาสับ สับหญ้าให้พวกนี้ให้ละเอียดเลยนะคะ สับลงไป นะคะ อันนี้คือ แกกันที่เราหมอหนวดหนวดที่ว่าใส่แล้วเนาะ แล้วก็เอาหญ้าเอาไอ้ดิน ดินคอมโพสใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เลย นะคะนี่ปิดหญ้าให้แน่นนะคะ บ่ให้เห็นหญ้าบ่ให้หญ้าฟูขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ ให้หญ้าฟูขึ้นมานะ มันจะมีชีวิตนะคะ อืม ดินก็ดินคอมโพสต์อ่ะใส่ให้หมดเลยนะคะ ไม่เต็มไม่เป็นไรนะคะ เต็มมากเกินไปก็มาใส่ผักปลูกใหม่ก็ได้ น้องผักปลูกใหม่ เยอะไปใช่ปะ นี่ค่ะ โอเค แค่นี้เราก็ได้ กระถางปลูกผักแล้วค่ะไม่ต้องใช้ดินเยอะนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเศษของ วัชพืชทั้งหมดเลย นะคะ ไปเบิ่งผลการที่ก่อนปลูกออกมาแล้วงะดูหอมกระถางนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ฝุ่นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ข้างล่างจะเป็นต้นตำแยสับนะคะ ขึ้นมาสูงเลยนะคะใส่ดินแค่นิดเดียวนะคะ ข้างล่างจะเป็นต้นตำแยสับพี่น้องแล้วก็หดน้ำนิดหน่อยอย่าหดหลายนะคะ ถังไม่ได้เจาะนะคะแต่เขาจะสวยอย่างนี้เขาได้ปุ๋ยจากต้นตำแยที่มันเน่าอยู่ข้างล่างนะคะเห็นไหมคะมันจะงามอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆยายกรก็เลยได้สูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะแต่ต้องเป็นต้น ต้นตำแยเท่านั้นนะต้นที่มันคันๆน่ะนะเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลยนะคะผักของยายกรข้างล่างจะเป็นต้นตำแยทั้งหมดนะคะ ต้นตำแยนะคะ แล้วมันก็จะงามประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆผลผลของการใช้ต้นตำแยค่ะ อ้าวครับ ใครชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดติดตามนะคะ กับ คลิปวิดีโอของยายกรนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะพาชมสวนนิดหน่อยก็เก็บผักนิดหน่อยอ่ะไปแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จากลาท่านเพื่อนๆไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขจ้าสวัสดีค่ะ